ก็สำหรับ quest ความทรงจำอาทารักซิออนความทรงจำที่แตกแยกนะครับ ก็คือว่าจะมีเสาทั้งหมดอยู่ 4 เสานะครับ โดยที่ 4 เสานี้เนี่ย พอเรากดลูกบอลให้มันเริ่มตัวของpuzzle ให้เราแก้เนาะ มันจะกระพริบทั้งหมด 9 ครั้งครับ จะมีเสา 2 สีกระพริบเป็นคู่ๆทั้งหมด 9 ครั้ง โดยที่ 8 ครั้งแรกเนี่ย จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินกระพริบพร้อมกันอย่างละเสา เป็นแดงกับน้ำเงินคู่กันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันดับ 1 ปุ๊บ 2 กระพริบ 3 กระพริบ 4 กระพริบ 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆ พอกระพริบครั้งที่ 8 เสร็จปุ๊บ การกระพริบครั้งสุดท้ายอะครับ มันจะเป็นการกระพริบแบบสีเดียวหมดเลยทั้ง 4 เสา จะสุ่มระหว่างแดงกับน้ำเงินครับ ซึ่งถ้าแดงหมดเลยแสดงว่าเราก็ต้องใส่คำตอบหรือลำดับที่เป็นสีแดงลงไป แต่ถ้าเกิดกระพริบเป็นสีน้ำเงิน 4 เสาก็ต้องใส่ของน้ำเงินลงไป ในกรณีของคลิปนี้ก็คือว่า ของผมเลือกที่จะนับสีแดงนะครับ จริงๆถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยอัดคลิปไว้ก็จะง่ายครับ จะย้อนหลังดูได้ แต่อาจจะต้องดูไวนิดนึง เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดจะมีเรื่องของเหมือนเวลานับถอยหลังด้วย น่าจะช้ามากไม่ได้ แต่ว่าถ้าเล่นกัน ถ้ามีเพื่อนอีกสักคนในตี้ก็สบายเลย ก็คืออาจจะให้เพื่อนคนนึงดูสีน้ำเงิน แล้วเราก็ดูสีแดงอย่างนี้ก็ได้ครับ ในกรณีที่ผมดูสีแดงเนาะ ผมก็จะดูอย่างอันนี้ครับ คือกระพริบครั้งที่1 ก็สีแดงเนี่ยมันกระพริบครั้งที่1ที่2 ผมก็จะเขียนไว้ในช่องแชทว่า2 แบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มันกระพริบครั้งที่3 เอ้ย เสาที่3 ก็เลยเขียน3ต่อกันไปเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็ต่อไปเลยเป็น 4 1 4 3 4 3 เนี่ยครับ แล้วก็การกระพริบครั้งสุดท้ายอ่ะ จะเป็นการบอกว่าเราต้องใส่ลำดับของสีน้ำเงินหรือสีแดงนะครับ ในกรณีนี้คือมันแดงหมดเลย ก็คือผมสามารถใช้ลำดับอันนี้ได้เลยเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นลำดับของเสาสีแดงอยู่แล้ว ผมก็ต้องไปคุยกับเสาโดยการคุยเป็นลำดับก็คือ 2 3 4 ย้อนกลับมา 1 แล้วก็ 4 3 4 3 นะครับ เวลา นี้ 2 เนาะ เวลายืนอยู่ใกล้เสา ถ้ายืนอยู่ตรงกลาง ระวังเผลอหันหน้าไปอีกเสาหนึ่งแล้วมันคุยผิดเสานะครับ 2 ก็ต้องต่อด้วย 3 เนาะ 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 1 แล้วก็4แล้วก็3แล้วก็4แล้วก็3ครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าคลี่คลายปมได้แล้ว ก็จะ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม